สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ ISOPTIK Eyecare นะคะ วันนี้แพมอยู่กับปรมาจารย์โบบินะคะ ผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบเลนส์ progressive อัจฉริยะ 3 มิติค่ะ
แว่นสายตาสั้นเนี่ยปกติเราจะพบได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับ เด็กเล็กเนี่ยพบได้น้อย เราจะพบได้ในเด็กโตหน่อย 3 ขวบ 5 ขวบประมาณนี้ ส่วนบางคนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นตอนเป็นวัยรุ่น ตอนช่วงที่ร่างกายมีการเจริญเติบโต แล้วก็ลูกตาเนี่ยมีความยาวมากกว่าคนปกติ ก็จะทำให้แสงที่ไปตกอยู่หน้าจอประสาทตาทำให้มองเห็นภาพไม่ชัดครับ
ก็คือเอาง่ายๆนักเรียนหรือว่านักศึกษาที่มองกระดานเริ่มไม่ค่อยชัด อันนี้ก็คืออาการของสายตาสั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ สายตาสั้นเนี่ยมองใกล้จะชัดกว่าคนปกติ ย้ำนะฮะ
ค่ะ
คนที่มีสายตาสั้นเนี่ยจะสามารถมองใกล้ได้ชัดกว่าคนปกติ และสามารถมองใกล้ในระยะที่ใกล้มากกว่าคนปกติขึ้นอยู่กับค่าสายตาสั้น แต่มองไกลเนี่ยจะมัว แต่ถ้าสายตาสั้นยังไม่มาก แล้วอายุยังน้อยอยู่ ก็สามารถใช้วิธีใช้สมองฝืนเพ่งเพื่อให้เห็นภาพชัดได้อยู่ แต่การกระทำดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้ความสามารถของสมองในการทำงานด้านอื่นลดลง ถ้าเป็นในวัยเรียน ความสามารถในการเรียน ระดับสติปัญญาในการเรียน การรับรู้ การวิเคราะห์ ความเข้าใจเนื้อหาการเรียนการสอน ก็จะลดลง แล้วก็จะเกิดอาการเขาเรียกว่าง่วงนอนหรือเหนื่อยล้าได้ง่ายครับ
ค่ะ ทีนี้แว่นสายตาสั้นเนี่ยกับการออกแบบโครงสร้างเลนส์ progressive ของอาจารย์เราเอามาใช้ด้วยกันได้ยังไงคะอาจารย์เราจะแก้ไขยังไง
สายตาสั้นเนี่ยเราแบ่งเป็น2วัยก่อนนะฮะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงสายตายาวระยะใกล้เนี่ยเราแบ่งเป็นช่วงวัยก่อน สายตาสั้นที่เป็นสั้นแท้ก็มี สายตาสั้นเทียมก็มี สายตาสั้นแท้ที่มีสายตาสั้นเทียมร่วมด้วยก็มี สายตาสั้นเทียมเนี่ยเป็นสิ่งที่คนในบ้านเรายังมีความรู้ในเรื่องนี้ค่อนข้างจะจำกัดมาก สายตาสั้นเทียมเนี่ยเกิดจากการเพ่งมองวัตถุในระยะใกล้ติดต่อกันเป็นเวลานาน ปกติที่เราเจอปัญหาบ่อยที่สุด คนที่ใช้มือถือเล่นเกมนะครับ ติดต่อกันหลายชั่วโมง โดยไม่มีการพักสายตา ไม่มีการเงยหน้าขึ้นเพื่อมองไกล จะเกิดอาการหดเกร็งของระบบกล้ามเนื้อที่ควบคุมความโค้งของเลนส์แก้วตาให้เกร็งค้างนะครับ เพื่อให้รู้สึกสบายตาจะได้ไม่ต้องฝืนเพ่ง เมื่อมีการหดเกร็งค้างของระบบการมองเห็นของเลนส์แก้วตาให้ค้าง เมื่อเงยหน้าขึ้นมองไกล เลนส์แก้วตาที่โฟกัสภาพอยู่ระยะใกล้ปกติเนี่ยเมื่อมองไกลจะต้องคลายตัวให้แบนนะครับเพื่อจะมองไกลชัด แต่กลายเป็นว่าในเด็กกลุ่มนี้เนี่ยจะมีปัญหาก็คือเลนส์แก้วตาไม่คลายตัว พอไม่คลายตัวมองไกลไม่ชัด พอมองไกลไม่ชัดเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเป็นสายตาสั้นแท้ก็ไปตัดแว่น พอไปตัดแว่นเนี่ยก็มองไกลชัดขึ้น แต่เมื่อมามองใกล้ก็จะต้องยิ่งเพ่งมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้อาการสายตาสั้นเทียมรุนแรงมากขึ้น แล้วสายตาซึ่งควรจะเป็นเด็กสายตาปกติ ก็กลายเป็นสายตาสั้นในที่สุด และสุดท้ายเนี่ยสายตาสั้นเทียมสามารถพัฒนาเป็นสายตาสั้นแท้ได้ หรือในกรณีที่มีสายตาสั้นแท้ร่วมกับสายตาสั้นเทียม สายตาสั้นก็จะเพิ่มขึ้นเร็วกว่าที่ควรจะเป็น
มันใช้แล้วสบายขึ้นนะไม่รู้สึกว่า แว่นตาเป็นอุปกรณ์ แว่นตาที่ใช้เนี่ยมันให้ความสะดวกกับเรามากนะในชีวิตประจำวันเนี่ยและการที่ผมไม่ต้องเปลี่ยนแว่นเลยเนี่ย มันก็เลยยิ่งสะดวก ความชัดของมันเนี่ยได้ทั้งระยะไกลระยะใกล้ จนกระทั่งเวลาอ่านหนังสือดูคอมพิวเตอร์ดูทีวีนั่งที่เดียวเลยแล้วก็ใช้แว่นคู่เดียวเลยไม่ต้องไปขยับอะไรเลยบริการที่เนี่ยมันไม่เหมือนธรรมดานะฮะก็บริการดีมากในทุกด้านเลยความรู้สึก คล้ายๆว่าเขาบริการเราอยู่คนเดียวนะทั้งที่อาจจะมีคนอื่นอยู่ด้วยนะฮะแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นเลย ก็คิดว่าคุ้มฮะคุ้ม ไม่ต้องไปเปลี่ยนแว่นบ่อยๆไปปรับตัวบ่อยๆนะฮะ แล้วก็เราใช้อันเดียวตลอดที่ทำเนี่ยมันดีที่สุด สำหรับเรา นะฮะ